สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณลุงที่อยู่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมซึ่งงวดก่อนกลุ่มพอเที่ยงได้ไปเจอกันกับคุณลุงซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของเจตังครับผม โดยที่กลุ่มพอเที่ยงว่าได้ตั้งใจว่าจะไปเอาดอกครับ แต่ว่ามีแนวดนจิตดนใจให้ไปหาเพิ่นเนาะให้ไปหาเพิ่นก็ไปเจอกับคุณลุงพอดีคุณลุงเพิ่นก็ได้ให้เป็นสูตรหวยคำนวณงวดผ่านที่ผ่านมาครับเป็น 470 ปรากฏว่าเลขออก 70นี่ดีครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งของคุณลุงก็บ่ให้หลายครับ ให้ตัวเดียวเป่งๆเลยครับ 470 ครับงวดนี้พอเที่ยงก็ได้พาท่านผู้ชมไปติดตามไปเบิ่งกับคุณลุงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคำว่าสูตรหวยคำนวณนี่คันสลากกินแบ่งออกมาปุ๊บเพิ่นจะสามารถคำนวณได้เลยนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเราก็จะไปติดตามกับคุณลุงอีกครั้งหนึ่งงวดนี้ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเที่ยงก็ขอขอบคุณครับผม เป็นช่องเจ๊ตังคนภูไทยครับ เป็นแอดมินเพิ่นจะไปติดตามให้เนาะเพิ่นจะไปติดตามให้ก็จะได้คลิปดีๆ จากช่องเจตังคนภูไทยล่ะครับ ผมหรือว่าตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้ไปเลยครับท่านผู้ชมเฮาไปติดตามกับแอดมินของเฮาเลยครับผม
ด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะมื่อนี้อันกสิมาขอแบบแคนๆนะคะท่านผู้ชมกับคุณตายุทธนะคะ ตาบอกว่าไม่อยากให้ดอกว่ามันดัง ตายแน่ๆเจ้าบ่ใหายมื่อนี้ขอยสิจัดการเจ้าเขตตังที่จัดการค่ะท่านผู้ชม <laughs> แล้วจะได้ล่ะ คนมาหาเยอะเลยมันบ่เอาเจ้าก็บ่ถามเล่าเนาะก็เอาตะกล้องจอเล่าอุบาท
ว่าแม่กับเบิ่งว่าตัวจริงหรือตัวปลอมมันให้ทุกผู้
บ่ขออนุญาตถ่ายบ่ติดได้ปะลิ
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายบ่ติดได้เนาะตาหยุด
ค่ะท่านผู้ชมเจวา channel นะคะ
แม่น
ก็มาหาตัวจริงคุณตานะคะ
หมดจิตติ
ซึ่งเป็นคุณตาของเจวานี่เองนะคะ เพื่อให้แค่สามตัวเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ
หาแล้วบาท
เข้าตรงๆเลยเนาะ
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่น้องแต่
สี่เจ็ดศูนย์
ครับ
เจวาไม่ได้เข้าช่องเจวาได้ออาจจะเข้าเอ่อที่ช่องเนาะเจ๊ตัง channel แล้วก็บุญธรรมนำโชค อันเฮงรุ่งเรืองนำเบาะที่เข้าเต็มๆเลยบอกงวดเนี่ยหรือจังไง
เข้าเต็มๆเลยครับ
เต็มๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้
ในช่องเฮงรุ่งเรืองมีคนดูประมาณ
ตา
ค่ะ
แสนกว่าคน
ตายุทธเจ้าจำได้บอว่า อันคันมันถึงนะมึงมาหากูเลยหลังเลขออก
แม่นอยู่
นั่น จังไดเจ้าบอกว่ามามื้อนี้เจ้าว่าสิบ่ให้เนาะบ่ได้บ่ได้นะคะท่านผู้ชม
ตาหยุดกับให้คือเก่าเนาะตาเนาะ
ให้ที่ก่อนนะ
เฮ็ดแล้วบ่ ถามก่อน คุณตาเฮ็ดหรือยังคะ
เสร็จแล้วแล้ว
เอ
เสร็จเรียบร้อย
อจังสิอย่าเป็นเป็นตาฮักอยู่จังซั่น
ตอนหวยออก ตาหยุดจัดไปให้เรียบร้อยแล้ว
สามหกเก้า
ได้
ฮะ
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สามหกเก้าโอ
นั่นได้แล้วท่านผู้ชม
ไปเอาตอนไหนวะ
้
นั่นก็ลูกได้ไหมตัง
สาวก็ลูกบอกลูกขึ้นมาสามหกเก้าเลย
เอา ใช่
สามหกเก้าด้วยครับ
สามหก
เป็นเคนบอกโอ
ครับ
เก้านะคะท่านผู้
ส่วนมาก
ให้ชุด
้
มันส่วนมากมันจะขึ้นแต่บนนะ
เดียว
ฮะ
บ่กลับไปกลับมาส่วนมากมันสิตั้งเทื่อเข่าสามตัวตั้งเทื่อเข่าสองตัว
ครับ
เอาบ่ตาอ๋อเป็นจังสันบ่
อืมมันมันช่วงนะ
หัวตุ๊กหัวปีแต่ลูกได้มันไปเอาตอนไหน
สามหกเก้า เรามีเซนส์เรามีเซนส์
แป๊บเดียวมันเอาเนอกว่า
เรามีเซนส์
สามหกเก้า
ติดเลขออกมา
เห็นตาคาลงในเฟซนะว่าไม่นานนั้นเด้อเป็นอาจารย์ยศแต่เด้ออย่าเหนือครับ
บอก
นั่นแปลว่า
เข้าไปหาอาจารย์อยู่หน้าเด้อบ่เห็นนู่น
ข้าเจ้าว่า
นั่นแปลว่า
เนี่ย
ข้าเจ้าว่า
เห็นในเฟซ
จริง จริง ๆ อ่ะ ตายุทธถามอีดีเนี่ยเจ้าเอ็ดมาแตะดนบ่สูตรนี่หนูถามเจ้าหล่อๆเนี่ย
เฮ็ดที่โดนนี่นี่เฮ็ด
โอ
เฮ็ดแตะดนล่ะ
ที่โดน
้
เฮ็ดมาจากปีแล้วฮะ
ตั้ง คันคันแม่นตูติดตามตัว
บ่
อืมก็เจ้าตี
อืม
ดีแท้กันดีเฮ็ดเข้ากับมันกันอยู่ในโทรโทรศัพท์อีจอมก็ถือกัน
ตลอด
เขาหักหลายตัวแม่นบ่
ฮะ จ้ะ
อืม
มันเข้ากันปั้นไปโลด
อื
บ่มีพลาด
มแม่นบ่
อีจอมก็ถือเครื่องบนเครื่องล่างเนี่ยหั่น
งวดใด
โคตรนั่นหั่น
งวดนี้ค่ะ
อีจอมบอกงวดเมื่อกี้นี้ไหม
โอ้เจ้าบอกอีจอมนำบ่
บ่มันเบิ่งในอันนี้แหม
โอ้เบิ่งในอันห้องคอยเห็น
เออ
ใน YouTube
อืม
เอาเปิ้นนั่นล่ะ
เฮานี่ โอ
ในนั้น
แต่
อื้ ม
จ้าจ้าจ้า
เอาลาที่ใต้โดนไหน
เอาก็ก็บ่โดนนะ
อ๋อก็ถามทักทายแฟนคลับกะบ่แมน
ฟ้าบอกบอกฟ้าบอกแล้วก็สิฟ้าไปนอนบ่เดี๋ยวนี้
แฟนคลับก็อยากฟังเจ้าเว้า
ว่าละ
ได้ตัวเลขแล้วบ่
ได้เลย
ตัวเลข
ก็ลูกได้มันได้ตอนไหนวะ
เอาคือได้คือได้เร็วใช่
ฟ้าบอกแล้วก็ฟ้าไปนอน
โอ้
หลังหวยออกตากระบอกเลยมาเลย
เอาอันได้ตัวใดก่อนคุณตาบอกไม่กันได้เพราะว่าช่องนี้ท่านได้ได้นะครับ
รอน้องแฟนคลับแน่
เอาก็สามหกเก้า
คุยทักทายก่อน
สามหกเก้านะครับ
สามหกเก่าด้วยครับ เด้อ
อ่า คุณตาเพิ่นได้ไม่แล้ว
ฟังชัดๆเด้อค่ะพี่
มันออก
ได้สาม
น้อง
วันศุกร์แม่นบ่
หกเก้า
ฮะ
ออกวันศุกร์สามหกเก้า
มันออกวันที่เท่าใดเนาะบัดนี้
งวดนี้บอก
วันศุกร์น่ะไล่เบิ่งแล้ว
เหมือนเราเช็คแล้วเราตาตาตาเช็คแล้ว
เลข
เขาสิมาขาเพิ่นนี่
มันบอกค่ะว่ามันสุก
สามหกเก้าถ้าให้อันอันสามหกเก้าเนี่ยมันเป็นบนเนาะบัดนี้เนี่ยล่างนี่บ่บ่จับคู่
ลง
ล่างบ่บ่ใครจะนั้น
ให้บ่ บ่ต้องจับ
และ ล่างกับปีนเอาบ่ฮู้บ่ต้องปีนบ่
ล่างก็
ตัด
เอา
กลับไปกลับมาบ่
ใส่เอาบ่ครับ
เอาจำนวนนะ
เอ็ดคือเก่า
โอ
จำนวน้สามตัวนี้ละชื่อ
โอ้หมุนไปในสามตัวนี้
ตัดตัด
เออ
นะคะท่านผู้ชม
บนล่างเอาแมันบ่
เออเออ
อ๋
จำเป็นนะ
เอาเจ้าให้แต่สามตัวตลอดบ่อะ
อ
สามตัวตลอด
โอ้ก็จับหมุนเอาเด้อค่ะพี่น้อง
งวดได้งวดนั่นบ่ให้หนูถามเนี่ย
ใหญ่ยังหลายตัวแต่เนาะ
โอ
บอกอืม
ลางคนกับ้ค่าสอบที่ซื้อเป็น
บ่
อีกแล้ว
ยังหลายเถอะ
เออแม่นความเล่าอ่ะ
อ๋อแมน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 แต่อยู่ได้เท่านี้หนอนเนาะเฮ็ดมา
อ๋อ
ต้นเดียว
เรียบร้อยเนาะก็ได้มาเรียบร้อยแม่นบ่ตัวนี้
มันจะคือหลายตัวเนาะแต่มันเข้าถึงสามตัวเพราะว่าจะได้แม่นว่า
ครับได้เลยตา ครับ
ค่ะ
อ๋อ
พี่แดงว่ามันถือเป็นแปดเสียนนี่พื้นนี่
บ้านเฮาถึกหลายบันไดเกาะคะ
มันมันเน่าถือหลายนะพูดสามหมื่นสี่หมื่น
เลขออกงามอีหลีจ้ะ
ปาด
งาน
อืม
สี่เจ็ดศูนย์
ฟังขอยสิฟังจะฟังข่อยว่าอันข่อยไม่เฮ็ดคลิปเจ้าข่อยว่าตลก
มันออกสองเจ็ดศูนย์
ตรงนี้
โอ้ยบอกกับขอโทษด้วยท่านผู้ชมเพราะว่ามาเกี่ยวคุณตาหานะคะแล้วก็ว่าเสือลาจักเถื่ออันวันเลขออกขอขอยอมแพ้เจ้าด้วยขอโทษ
ไปทั้งนั้นจุดไม่ยิ่งอาจารย์ยุทธอาจารย์เจ้าจ้อ
ฟังฟัง
เอาบ่
อาจารย์อยู่
คุณอาบอกมาเด้อจากพระประแดงนั่น
จุดไม่ยิ่งก็เจ้าแม่อาจารย์ยุทธวะ
ว่า
อาต้อมบอกว่าจังสีงวดนี่เอามันถือแล้วจะไปซื้อคอนโด
เฮ้ย
เจ้าน่ะสามหยังก็เน้นคักเคนเคนแล้วว่าขอเคนเคนอาต้อมบอกน่ะสามหยังก็เน้นคักเคนเคนแล้วว่าขอเคนเคนอาต้อมบอก
สามหกเก้า
นะสามหกเก้าเด้ออา
สามหกเก้านะคะท่านผู้ชมอะขอโทษขออภัยบางเทื่อเจตังก็เว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัว
ประยุทธ์เพิ่นให้ชุดเดียวตลอดมา
ชุดเดียวแล้วค่ะ
นะคะแต่ว่าบัดนี้คือสิ
เพิ่นสิให้ชุดเดียว
ครับ
บกล้า
ให้
ค่ะ
เว้าหยอกคุณตาเพราะว่าเพิ่
สามตัวชุดเดียวเลยก็ตัดเอานะ
เมนค่ะ
นแม่นอีหลีนะคะ
ครับบนล่างเอา
เจตังก็เว้าหยอกตลอดบ่คิดว่าสิเพิ่นสิเอ็ดถือมาหลายปานนี้บัดนี้นั่นสิได้ตาม
มันถือหลายงวดอยู่
ครับ
ให้ได้บาทนี้ท่านผู้ชม
ถือจริง
อืม
ติดต่อมาหลายงวดเนาะ
อืมเพิ่นน้อมถึกตลอดเนี่ยเพิ่น
ผมผมกับเพิ่งหูจักนะครับ
ผู้ใดหนอม
น้อมอยู่
ครับ
ที่นี่มึงเงื่อนไปป่าเนี่ยมันจุด
อ๋อบอก
อืมอืมอืม
มันไปแต่เศร้าไปว่า
ค่ะ ถ้าจะได้บนได้ล่างก็หมุนเอา
โอ้คัน
ไปถามอยู่สวน
สับตัวเอานะคะ
ไปถามเจ้า
เขียนในมันหนุดเอาว่ะ
โอ
อืมเขียนให้เลยบทตา
้
เขียนในมันพร้อม
คนน่ะทั้งเขียนให้ทั้งเว้าให้บ่
เจ้าเขียนให้เขาตลอดเลยแมันบ่ แสดงว่าเอาน้ำเจ้ามาตลอดติ
เอาตลอดเนี่ยที่ทั้งนี้นะเอา
เอ้
เวลาไปสวนไปทางไหนคุณตา
มุดเข้าไปบ่น่ะไม้นะคือปิดตลอด
ออกกินทีเอาไปสิ
ออกเส้นหลังเลยแม่นบ่
โอ้กินตั้งหลอก
ครับ
อ๋อ
เอาไปหยังเจ้าคือไปเซ็นนี่ทั้งคุณมันตรงกว่าเจ้าไปหยัง
การค้นถาม
โอ้ เจ้าลี่เจ้าย่านเขาถามเลข โอ
เดี๋ยวนี้ก็ลบ้ช่องเนาะเพราะว่าหลังจากที่เขาถูกมาก็มีคนมาถามคุณตาเยอะเลยนะ
ยตายตาย เฮ็ดจังได้บัดนี้อัน
ตอนเช้าๆน่ะบัดนี้เพันมาเห็นช่องอีกตั้งสามสี่ช่อง
ตั้งเตือเขาก็เราให้หนีก็จึงพออยากไป
โอ้
อ๋อ
มันปดอดบ่ได้นำเราจะคล้องก็สวยไปเลย
มันก็ บ่ฮอด
จักมือนอน
นำ
เข้าไปกินได้อยู่ประมาณจักมือมันสามสี่มื้อ
พ่ออาติว
โอ้เขา เขาถือเลขเขาเรียกเราให้เจ้ากินติ
แต่พ่อคุณติ๋วหายเนาะบ่า
เผามัน จังว่าน่ะหากเบิด
เพราะว่าเจ้ามิแต่เมาแล้วว่ะ
หากเบิดขึ้นกับมันสวง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เขากินบ่ได้กระเพาะมันตีบเอ๊ะพ่อหมอวะคืออยู่
นี่ บอก
อืม
อืม เดี๋ยวนี้หักสว่างแล้วแม่นบอกอันที่บอกนี่นี่นี่
ต่างกับพ่อล่างๆนี่
เอามันจะถือตัวเลขกันมาแล้วกัน
นี่
บ่นั่นเมื่อยอยู่เดียนอยู่วะ
แต่ย่าเจ้าจะห้องมาไหมเด้อจะเอาคักๆเลย
กับตัวนี้ล่ะ
บอก
บ่ได้
อัน
โอ้
หลายตัว
คุณตาเฮ็ดสูตรไว้แต่ดนปานใดนี่
คักมัน
มันโดนตีบเชื่อ
จักปีจักปี
ฮะบ่แม่นบ่แม่นที่ว่าเฮ็ดมานี่เลขออกปุ๊บเจ้าเฮ็ดตอนไหน
เฮ็ดของงวดนะครับ เลขออกเฮ็ดเลยบ่
ออกเทศเลยนะ
อ๋อมันเป็นสูตรแมันบ่
อ๋อเจ้านั่งฟังเลขเจ้าเฮ็ดเลย
เออก็ตัวมันออกข้างบนแล้วก็ตั้งไว้ก็เย็ดลงมาออกวันหยังก็เป๊ะเลยเดียว
เอ๊เป็นสารบ้ทตาสูตร
โอ
ส่งนั่นสุด
อันนี้นะ
ครับ
ก็จะเจ้าพ่อเจ้าบอกว่าให้มาเนาะคันเลขออกให้มาโหลด
อ๋อ
เลข
เลย
คันคันมันบ่ออกก็บ่จักแน่นอน
ออกมาเลย
ครับ
เลย
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าคันพูด
เขาก็ตั้งศูนย์ไว้ก็ไล่ลงมาไว้
ครับก็ให้ตรงกับวัน
ส่งรางวัลพร้อม
แฟนแฟนคลับ
ครับ
นี่บ่ท่านแฟนคลับ นี่บ่ท่านได้ฮู้จักเจ้าบ่แม่นว่าเว้าดอกงวดแรกก็ยังบ่ทันได้มีอันสมนาคุณกระดอว่า
เพิ่งเพิ่งเป็นงวดแรกนะครับ
บ่ท่านฮู้
อื
ก็เจ้าว่าในหู้งวดแรกเลยบ่มีอัน
บ่ทันได้ฮู้ ทันได้ฮู้
สมนาคุณกระโดดนะคะท่านผู้ชม
งวดที่สองสิมีสมนาคุณที่คุณตา
งวดที่สองคันผู้ใด
สิเฮ็ดจังใดบัดนี้ฮะเทียบเพิ่นจากสมนาคุณ
เข้ามาติดตามรับชมกะคันผู้ใดมีโชคลาภกะ
เออจักมันสิเข้าบ่เข้าแล้วเนาะ
จังซอยกันพิจารณาเด้อค่ะเด้
ของมัน ของมันบ่มีหาก
บาง
อคันเฮา
เนาะ
บาง
จะเอาแนวทางจากเพิ่น
บางคนเขาถูกไปแล้ว แต่ว่าเขาท่านได้รับเงินก็มีนะฮะที่เขารับเงินแล้วเขาอยากสมนาคุณเขาอยาก
เออก็บ่
ซอยคาน้ำมูกน้ำมัน
ว่าหยังกันเนาะ
เสียเขาซอยมาทางใดมีบัญชีบ่ครับ
อืม
อยากซอยค่าคิดสูตรเนาะ
อ่าค่าคิดสูตรค่ามึกปากกานะค่ากระดาษ
เออ เนาะ
ถึกจักบาทยายโหล
เดี๋ยว ถึงเท่าไหรค่ะคุณยาย
ข้อยก็บ่ซื้อ
แม่เจ้าเป็นหยังคือบ่ซื้อ
ก็ก็ฟันตัวเดียวกับน้องเพิ่นก็ให้บ่ซื้อ
โอ้บอก
ได้ตัวเดียวกันหักบ่ซื้อ
บอก ค่ะ
ได้ตัวเดียวเดียวกันก็เรียกสูตรได้บ่ครับ
ค่ะ
ซื้อ
อืม
ใจเงื่อนขวีนำบักชุดใจบุญเจ็ดสี่
ครับ
บอก
ชุดใจคำ
ถือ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 อยู่บ่นะถือใจถืออยู่บ่
บ่ถือแล้ว
ก็ถือแล้วเจ็ดสี่เนาะมันออกเจ็ดศูนย์เนาะ
มันออกเจ็ดศูนย์เนาะ
ออกเจ็ดศูนย์
กับเลขผู้ใหญ่แดงกันว่ามันห้องยายล้านกับเพิ่นไปอัด
สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ ค่ะ
หาสามสาม
ครับ
ค่ะ
สามสามหาเรียก
ครับ
อืม
เรียกผู้ใหญ่แดงให้เรียกได้รถ
อืม
วัดจะพันเนี่ยเพิ่นไปที่แยก
แสดงว่างวดนี้มันสิมาทะเบียนรถแม่นบ่ครับ
บ่แล้วโมเมนทะเบียนรถแล้ว
บ่ว่าผมเลี้ยวไปผมเห็นทะเบียนรถมีหกสามเก้าไหมทางนั้น
จะบอกยังว่าหัน
เพิ่นบอกเก้าสามหกบ่
เอามันกับทะเบียนรถอัน
สามสาม
สามหก
หก
เก้า
เก้า
หกเก้า
สามหก
สามหกเก้า
สามหกเก้า
เก้านะครับท่านผู้ชมจะสับสนนะครับ
นั่นนะ
ทะเบียนรถผัดมีทั้งสั้นนะก็ผม้สิทัก
โอ
สามหกเก้า
ไป
สามหกเก้านะครับ เด้อจำไว้เด้อครับเด้อ
สามหกเก้าเด้อพี่น้องแต่ว่าทะเบียนรถเพิ่น
สามหกเก้าเด้อค่ะ
มันบ่
บัดหกสาม
ครับ
เกี่ยวกับฝันสูตร
เก้านะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับฝัน
เป็นสูตรของ
อ๋อ
เป็น
ตาหยุด
แสดงว่าของตา
สูตรอย่างเดียว
เป็นสูตรนะของ
ยุทธเป็นสูตร
ล้วน
ตาเนาะ
นะคะ เออเป็น
เป็นสูตร
เพิ่นกาเฮ็ด
สูตรนะคะ
ล้วนๆ
มาคือตัวเลข
สูตรไปสูตร
สูตร
เพิ่น
มัน
ล้วนๆนะคะ เวลาหวยออกนี่คือจะตั้งเลยเพื่อนว่านะคะพูดตามเพื่อนเว้าเด้อค่ะ
อืม แม่น
พี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับความฝันนะคะ
เพิ่นแดงบ่ได้เกี่ยวเลขฝันนี่อยากได้สูตรนะเพิ่นผู้ใหญ่แดง
เอออ่าโอเค
ก็ให้เพิ่นเท่ากับ
สูตรอย่างเดียวเนาะ
พ่อใหญ่แดงแต่แต่หลายไรเบิดทั้งเหนือน่ะพ่อใหญ่หอนสาม
ๆบอก
อืม
หมื่น
โอ
สี่อวดที่สี่เลย
้
บอก
ค่ะ
มุตตามีผู้มาถามสื่อสูตรบ่ครับ
บ่ให้แล้วเนาะ
บ่ให้แล้วมันสูตร
สามหกเก้าเนาะ
มีผู้มาถามชื่ออยู่แต่บ่ให้
เอาไว้
บ่บ่
เนาะ
ว่าให้เอาไว้ถ้าให้
ให้ดอก
ครับ
ลูกหลานแม่นบ่อันที่
เออก็
อ่าเป็น
เก็บไว้
บอกกันทีละเนาะ
มรดกนะครับ เป็นมรดก
เออ
บอกกันทีละ
สามหกเก้าถ้าแม่นจับคู่นี่กะให้วนเอา
ให้ลูกหลานนี่ละได้ไทยทู
เออ
ก็ส่วนมากมันจะออก
จะได้ทายทนมา
ฮะ
คือมันเลย
ฮะ
คือใจคำ
ถือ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 อยู่บ่นะถือใจถืออยู่บ่
บ่ถือแล้ว
ก็ถือแล้วเจ็ดสี่เนาะมันออกเจ็ดศูนย์เนาะ
มันออกเจ็ดศูนย์เนาะ
ออกเจ็ดศูนย์
กับเลขผู้ใหญ่แดงกันว่ามันห้องยายล้านกับเพิ่นไปอัด
สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ ค่ะ
หาสามสาม
ครับ
ค่ะ
สามสามหาเรียก
ครับ
อืม
เรียกผู้ใหญ่แดงให้เรียกได้รถ
อืม
วัดจะพันเนี่ยเพิ่นไปที่แยก
แสดงว่างวดนี้มันสิมาทะเบียนรถแม่นบ่ครับ
บ่แล้วโมเมนทะเบียนรถแล้ว
บ่ว่าผมเลี้ยวไปผมเห็นทะเบียนรถมีหกสามเก้านะทางนั้น
จะบอกยังว่าหัน
เพิ่นบอกเก้าสามหกบ่
เอามันกับทะเบียนรถอัน
สามสาม
สามหก
หก
เก้า
เก้า
หกเก้า
สามหก
สามหกเก้า
สามหกเก้า
เก้านะครับท่านผู้ชมจะสับสนนะครับ
นั่นนะ
ทะเบียนรถผัดมีทั้งสั้นนะก็ผม้สิทัก
โอ
สามหกเก้า
ไป
สามหกเก้านะครับ เด้อ จำไว้เด้อครับเด้อ
สามหกเก้าเด้อพี่น้องแต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นบ่ตก
สามหกเก้าเด้อค่ะ
ครับ
สามเก้า
เกี่ยวกับฝันสูตร
อันนี้ไม่เกี่ยวกับฝัน
เป็นสูตรของ
อ๋อ
เป็น
ตายุทธ
แสดงว่าของตา
สูตรอย่างเดียว
เป็นสูตรนะของ
ยุทธเป็นสูตร
ล้วน
ตาเนาะ
นะคะ เออเป็น
เป็นสูตร
เพิ่นกาเฮ็ด
สูตรนะคะ
ล้วน
มาคือตัวเลข
สูตรไปสูตร
สูตร
เพิ่น
มัน
ล้วนๆนะคะ เวลาหวยออกนี่คือจะตั้งเลยเพื่อนว่านะคะพูดตามเพื่อนเว้าเด้อค่ะ
อืม แมน
พี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับความฝันนะคะ
เพิ่นแดงบ่ได้เกี่ยวเลขฝันนี้อยากได้สูตรนะเพิ่นผู้ใหญ่แดง
เอออ่าโอเค
ครับ
ก็ให้เพิ่นเท่ากับ
สูตรอย่างเดียวเนาะ
พ่อใหญ่แดงแต่แต่หลายไรเบิดทั้งเหนือน่ะ
อื
ๆบอก
พ่อใหญ่นอนสามหมื่นไอ้สี่งวด
ม
อ๋อ
ที่สี่เลย
บอก
ค่ะ
ๆคุณตามีผู้มาถามสื่อสูตรบ่ครับ
บ่ให้แล้วเนาะ
บ่ให้แล้วมันสูตร
สามหกเก้าเนาะ
มีผู้มาถามชื่ออยู่แต่บ่ให้
เอาไว้
บ่บ่
เนาะ
ว่าให้เอาไว้จะให้
ให้ดอก
ครับ
ลูกหลานแม่นบ่
เออก็
เป็น
ที่เก็บไว้
บอกกับพี่ละเนาะ
มรดกเนาะครับ เป็นมรดก
เออ
บอกกับพี่ละ
สามหกเก้าถ้าแม่นจับคู่นี่กะ
ให้ลูกหลานนี่แหละได้ไทยถูก
วนเอา
เออ
ส่วนมากมันจะออก
จะได้ทายทอดมา
สูตรมันหรือ
ฮะ ฮะ
เป็นหน้าทงไงหม่องทำมาหากิน
ส่วนมากมันออกสามหกเก้าเลย
กันจะ
มันออกตรงเลยมันบ่โ
มาออกตรง
จะจะจะฟ้าไปเมาอย่าง
อ้
ยัง
เด้อกันที่เมาบอกสูตรถ้าลูกให้หลานได้เพราะว่าเจ้าเมาคัก
แต่ว่าเฮาก็ต้องกันไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็ต้องกันไว้คือเก่านะคะ
ได้ยินบอกพันหูว่าบ่
บอกละ
ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
ไหวแล้วควรปล่อยสูตรได้แล้ว
บ่ปล่อยสูตรจ้า
สามหกเก้าสามหกเก้านะคะ
ไหวอยู่